นายตัวทาง Banpong นะครับกำลังออกปฏิบัติงานนะครับ วันนี้นะครับจะไปทางหนองประดุกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง